โฆษกพรรคประชาธิปัตย์คุณราเมศ รัตนชเวง ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณราเมศคะ
ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
คุณค่ะได้ยินไหมคะคุณราเมศ
ครับผม
ค่ะ
สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับอ่าครับสวัสดีครับคุณกวางคุณอองครับสวัสดีท่าน
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับพอพอดีผมกำลังเดินทางอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินอยู่นะคะ
ครับ
ครับ
คุณราเมศคะการประชุมของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้องค์ประชุมล่มไปแล้วก็ต้องเลื่อนออกไปเนี่ยมีข้อมูลมาว่าเอ่อพอจะรู้อยู่แล้วว่าองค์ประชุมจะล่มเออข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไงคะพอทราบไหมคะ
ครับ ครับเอ่อผมผมเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งของพรรคนะครับแล้วก็ในในฐานะโฆษกพรรคเนี่ยเอ่อผมก็จะให้สัมภาษณ์เรื่องหลักการของกระบวนการของการเลือกหัวหน้าพรรคอยู่ ประจำนะครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยที่จริงแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ทราบมาล่วงหน้านะครับว่าจะมีมีองค์ประชุมมาไม่ครบสองร้อยห้าสิบคนเพราะว่า
อืม
ที่จริงแล้วผมเนี่ยพยายามซักซ้อมกับทีมที่เป็นเจ้าหน้าที่ของพรรคนะครับที่ก็หลายคนอยู่นะครับประมาณ
ฮะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านเนี่ยเขาก็ทำงานกันทุกวันแหละครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามย้ำและก็ถามอยู่เสมอเนี่ยก็คือองค์ประชุมเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้สองร้อยห้าสิบเนี่ย มีใคร confirm มา ครบถ้วนอย่างไรหรือไม่ซึ่งก็ได้รับการยืนยันว่าว่ามีการ confirm มา มาจำนวนมากกว่าสองร้อยห้าสิบท่านอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้กังวลเมื่อวานนะครับแต่ว่าพอ
ฮะ
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย ผมคิดในมุมที่แบบเราต้องหาวิธีการนะครับในวันข้างหน้าก็ก็ต้องมีขั้นตอนตามข้อบังคับพรรคที่กำหนดไว้อยู่แล้วนะครับว่าเมื่อเมื่อวานไม่สามารถประชุมได้เนี่ยก็ต้องมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อที่จะกำหนดวันเวลาสถานที่แล้วก็กำหนดเรื่ององค์ประชุม
ครับ
กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ คุณราเมศครับ พรรคประชาธิปัตย์เองเป็นพรรคเก่าแก่เราบอกว่ามีจุดยืนอยู่บนของรากฐานเรื่องของกฎระเบียบ ถ้าถ้ายังประชุมล่มไปแล้วสองรอบรอบหน้าถ้าจะเป็นแบบนี้อีกมันจะกลายเป็นภาพพจน์ที่เสียไปหรือเปล่าแล้วมีแนวทางไหมว่ายังไงรอบหน้าน่าจะประชุมได้แน่ๆหรือมีโอกาส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหมที่จะได้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แน่ๆครับ
จริงๆแล้วผมก็ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกรอบนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแต่ว่าพอการประชุมดำเนินการไม่ได้สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยที่พรรคคงจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ
ฮะ
แล้วเมื่อมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรครอบนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องหยิบยกมามาพูดกันครับว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นเช่นนี้แล้วเราจะหาทางออกอย่างไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ซึ่ง ทั้งสองฝั่งแหละครับผมว่าก็ต้องมีการพูดคุยกันเพื่อที่จะหาทางออกให้กับพรรคนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีฝ่ายไหนที่จะเป็นฝ่ายชนะครับ
ค่ะทีนี้ขอถามเรื่องจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์หน่อยนะคะกับการเข้าร่วมรัฐบาลกับทางเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะคะถ้ารอบหน้าประชุมแล้วได้หัวหน้าพรรคคนใหม่ได้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะเป็นจุดตัดสินได้เลยไหมคะว่าจะเข้าร่วมหรือไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
จริงๆแล้วผมก็ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกรอบนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแต่ว่าพอการประชุมดำเนินการไม่ได้สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่า
ครับฮะ
จากนี้ไปเนี่ยที่พรรคคงจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับแล้วเมื่อมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรครอบนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องหยิบยกมามาพูดกันครับว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นเช่นนี้แล้วเราจะหาทางออกอย่างไรได้บ้างนะครับ
ค่ะค่ะ
ฮะ
ซึ่ง ทั้งสองฝั่งแหละครับผมว่าก็ต้องมีการพูดคุยกันเพื่อที่จะหาทางออกให้กับพรรคนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ครับ
ท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีฝ่ายไหนที่จะเป็นฝ่ายชนะครับ
ค่ะทีนี้ขอถามเรื่องจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์หน่อยนะคะกับการเข้าร่วมรัฐบาลกับทางเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะคะถ้ารอบหน้าประชุมแล้วได้หัวหน้าพรรคคนใหม่ได้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะเป็นจุดตัดสินได้เลยไหมคะว่าจะเข้าร่วมหรือไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
หลักมีแบบนี้นะครับคือคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการเนี่ยที่จริงยังมีอำนาจ ในการพิจารณาเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่ค่อนข้างครบถ้วน
ครับ
อืมค่ะ
นะครับเรามีอำนาจเต็มอยู่นะครับซึ่งผมก็ให้สัมภาษณ์ในนามโฆษกพรรคตลอดระยะเวลาว่าในเรื่องของการร่วมรัฐบาลเนี่ย
อืม
ใครคนใดคนหนึ่งจะไปตัดสินจะไปเจรจากับใครก็แล้วแต่ใครจะมีความคิดเห็นส่วนตัวอย่างไรก็แล้วแต่แต่พรรคเราด้วยความเป็นสถาบันเรามีหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์กติกาที่กำหนดไว้ค่อนข้างชัดนะครับก็คือการพิจารณาว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่เนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นมติที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรค
อืม
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบห้า ท่านนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ที่ประชุมทุกเวทีในพรรคยังไม่เคยมีการหยิบยกว่าเรื่องการร่วมรัฐบาล เข้ามาพูดคุยเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะมีใครมีความคิดเห็นส่วนตัวผมก็มีความคิดเห็นส่วนตัวครับ
ครับ ครับ
อืม
เช่นถ้าเกิดว่า ผมก็ต้องเก็บข้อมูลพิจารณาว่าสมมติตั้งโจทย์ว่ามีการตั้งคำถามว่าเอาแล้วกับพรรคเพื่อไทยจะร่วมหรือไม่
ฮะ
อืม
ผมก็ต้องคิดว่าที่ผ่านมาผมผมได้ต่อสู้กับสิ่งไหนมาบ้างเพื่อที่จะเอาเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นมาประกอบการตัดสินใจของผมแต่นี่
อืม ครับ
อา
ฐานะส่วนตัวนะครับ
ฮะ
ถ้าอย่างงั้นคือ
เมื่อผมมีข้อมูลในการพิจารณาแล้ว
ค่ะ
วันที่มีการเรียกประชุมร่วมกันเพื่อที่จะ ถกเถียงกันเพื่อที่จะมีมติร่วมกันผมเชื่อว่า
อืม
มติ ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ
อืมก็คือยืนยันว่ายังไงก็ต้องเป็นตามมติพรรคแล้วต่อให้ยัง
ครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ได้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่กรรมการบริหารพรรคชุดเดิมก็ยังมีอำนาจเต็มอยู่แต่ไปบวกกับสสยี่สิบห้าท่านณปัจจุบันด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
ผมถึงผมถึงยืนยัน
คุณ
อืมอืม
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ
ฮะ
อาอาค่ะ
ว่า ไม่ว่าใครจะแสดงความเห็นอย่างไรก็แล้วแต่แหละครับก็เป็นความ
อืม
ฮะ
เห็นส่วนตัวทั้งหมดนะครับท้ายสุดก็อยู่ที่มติพรรคครับ
ครับ คุณราเมศครับถ้าได้หัวหน้าพรรคคนใหม่ <coughs> อันนี้เราเราไม่ทราบนะครับผมสันนิษฐานไปล่วงหน้าถ้าหัวหน้าพรรคยืนยันแบบหนึ่งแต่สมมติสสในพรรคสักประมาณยี่สิบท่าน ยืนยันอีกแบบหนึ่งอันนี้ต้องเคลียร์กันหรือต้องคุยกันหรือต้องโหวตกันยังไงน้ำหนักระหว่างหัวหน้ากับกรรมการบริหารกับน้ำหนักของสสอันไหนจะมากกว่ากันในการที่จะลงเป็นมติพรรคได้ครับ
ในส่วนของกรณีของการประชุมว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่เนี่ย
ครับ
ตามข้อบังคับพรรคเนี่ยหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันหมดครับกรรมการบริหารพรรคเช่นผมแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็มีหนึ่งเสียง
ครับ ฮะ
เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงยืนยันเสมอว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องออกมาเป็นมติครับผมในฐานะโฆษกพรรคผมก็จะบอกว่า
อ๋อ
ร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลผมก็ไม่สามารถที่จะพูดในนามพรรคได้เพราะว่าพรรคยังไม่ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและ
ครับ อ๋อ ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันหมดครับผมหนึ่งเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งเสียงคนที่เป็นหัวหน้าพรรคหนึ่งเสียงทุกคนมีหนึ่งเสียงเท่ากันแล้วก็มาประชุมร่วมกันว่า
ครับ
จะ ออกมาเป็นมติพรรคอย่างไรครับ
ค่ะคุณราเมศคะเมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนเห็นการให้สัมภาษณ์ของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่อนข้างเดือดทีเดียวแล้วก็มีประโยคที่ทั้งให้สัมภาษณ์แล้วก็ที่โพสต์ทำนองว่าคนรุ่นใหญ่ตอนนี้เหมือนขวางคนรุ่นใหม่อยู่ขยายความตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
เออผมผมผมยังไม่ได้ฟังคำให้สัมภาษณ์เต็มนะครับพอดีอยู่ในช่วงระหว่างเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
อืม
ผมผม
ค่ะ
ฮะ
คิดว่าอย่างนี้นะครับคือ ด้วยขณะนั้นที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยผมก็ ไม่ทราบนะครับว่าว่าด้วยอาจจะเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่กล้าล่วงนะครับแต่ว่า
ฮะ
อืม
ในฐานะที่ผมเป็นโฆษกพรรคเนี่ยผมบอกว่าพรรคเนี่ยจริงๆแล้วเราทำงานกันร่วมกันกับคนทุกรุ่นนะครับคน
ค่ะ
รุ่นที่มีความอาวุโสเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าความรู้ประสบการณ์การถ่ายทอดให้กับเป็นพี่เลี้ยงการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับคนรุ่นหลังๆเนี่ยมีความสำคัญครับพรรคจะดำเนินการไป
ค่ะ
รุ่นใดรุ่นหนึ่งแต่รุ่นเดียวเนี่ยก็คงไม่ได้มีรุ่นกลางมีแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆมาทุกคนช่วยกันทำงานทั้งหมดนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
เมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วเหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าการพูดคุยกันก็มีความสำคัญแล้วครับณเวลานี้ครับ
ค่ะคุณราเมศท้ายที่เอ่อคำถามสุดท้ายนะคะถ้ามติพรรคออกมาว่าประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยได้ทีเนี้ยเป็นห่วงไหมว่าสถานการณ์ในพรรคเพราะว่าก็มีบางฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรตามมาอีกหรือเปล่าอะคะ
ครับ
ผมผมไม่สามารถตอบได้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอรอดูตอนนั้นก่อนครับว่ามติออกมาอย่างไร
ครับ
ในใจผมผมคิดไปแล้วครับ
ครับ
ในส่วนตัวผมนะครับแต่ส่วนคนอื่นๆท่านอื่นผมไม่ทราบนะครับ
อุ๊ยแชร์ได้ไหมคะ <laughs> เอาแค่ในใจคุณราเมศก็ได้ <laughs> แชร์ได้ไหมคะ
ผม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 พูดไปเดี๋ยวในในฐานะโฆษกพรรคเนี่ยมันจะก้ำกึ่งนะครับระหว่าง
อ่าเข้าใจ ได้ค่ะ
ตำแหน่งโฆษกพรรคกับระหว่างส่วนตัวฉะนั้นแล้วผมคิดว่าผมคิดว่าเดี๋ยวรอมาดูดีกว่าครับเพราะว่าพรรคมีกฎเกณฑ์กติกาอยู่แล้วครับ
อาจจะลำบากใจอืม ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้าสายกับเราเช้าวันนี้ค่ะ
ครับได้ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะให้คุณผู้ชมพอเห็นภาพว่าแต่ละฝ่ายแต่ละฝั่งคิดยังไงในพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ฮะ